สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สามีเจ๊หมูทำแกงเผ็ดแถมใส่หมูเด้งให้เจ๊หมูทานน่าทานสุดๆเลยค่ะ หมูเด้งๆนุ่มๆชิ้นโตๆใส่มาแบบเต็มชามแบบจุกๆ หอมเครื่องแกงแล้วก็ใบโหระพามาก รสชาติเผ็ดแซ่บกำลังพอดีสดน้ำแกงพร้อมกับตามด้วยหมูเด้งอร่อยฟินมากค่ะ ไปจ้ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน เริ่มจากนำใบมะกรูดมาหั่นเอาก้านออก ใบมะกรูดนี้จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับแกงของเราค่ะ แกงเผ็ดจะขาดใบมะกรูดไม่ได้หรอก เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปจ้ะนำพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่นตามแนวเฉียง เพื่อสีสันที่สวยงามและก็เพิ่มความน่ารับประทานค่ะ ต่อมาค่ะนำถั่วฝักยาวมาหั่นให้เป็นท่อนๆ ให้มีขนาดเท่าๆกันเลยค่ะ ใครชอบหรือไม่ชอบใส่ได้ตามใจเลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นค่ะนำใบโหระพามาเด็ด เจ๊หมูชอบกลิ่นของใบโหระพามาก เพราะว่ามีความหอม ยิ่งนำไปทำอาหารก็ยิ่งหอมมากขึ้นค่ะ เด็ดเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มทำหมูเด้งกัน ใส่หมูเด้งลงในชาม ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วขยำให้เครื่องปรุงผสมเข้ากับหมูเด้ง ให้ซึมเข้าเนื้อหมูเลยค่ะ เสร็จแล้วเราไปเริ่มแกงกันเลย เทหัวกะทิลงในกระทะ คนสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอม ตามด้วยพริกแกงเผ็ดใส่ลงไป ค่อยๆสับให้พริกแกงกระจายตัวออก คนไปเรื่อยๆให้ละลายจนหมด และก็ให้แกงของเรามีสีส้มสวยแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงปรุงรส และก็ใส่หางกะทิตามลงไป จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ให้กะทิละลายเข้ากันกับแกงของเรา แล้วค่อยๆหยอดหมูเด้งใส่ลงไปค่ะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะสุกยาก ใส่ลงไปให้หมดถุงได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริก ใบมะกรูดที่เราได้เตรียมเอาไว้ใส่ลงไป คนให้เข้ากันดีอีกรอบ คนไปเรื่อยๆให้น้ำแกงซึมเข้าหมูเด้งของเราค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวที่หั่นไว้ลงไป คนอีกสักรอบให้ทุกอย่างผสมรวมกันดีเลยค่ะ ปิดท้ายความหอมด้วยใบโหระพา แล้วก็คนให้ใบโหระพายุบตัว ให้ส่งกลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ เมื่อได้ที่แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกขึ้นมาตักใส่ชามที่ได้เตรียมไว้ได้เลย ตักให้ล้นเต็มชามไปเลยค่ะ อร่อยแจกจ่ายได้ทั้งบ้านเลยนะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟกับเมนูแกงเผ็ดหมูเด้ง ชิ้นโตๆนุ่มเด้งหอมอร่อยมากค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ